ขอบพระคุณมากนะคะ3 ล้านดวงใจนะคะน้องเลนะคะจากน้องหยานะคะ อีก3 นาทีก็ลงแล้วนะคะขึ้นไม่นานนะคะตอนนี้ได้7 นาทีกว่าแล้วนะคะ พี่ละวีนะคะน้องหยาบอกนะคะ4 ล้านดวงใจขอบพระคุณนะคะเพราะว่า พี่พูดมาพี่พูดนานมันไม่ค่อยได้น้องหยามันจะไอคอมันยัง อักเสบ คอมันแห้งต้องจิบน้ำตลอดเวลา เป็นไอ้นี่แล้วไม่อยากกินข้าวเลยเนาะ น้ำหนักถ้าจะลดแน่เลย ข้าวไม่รู้สึกหิวข้าวเลยไม่กินข้าวไม่ลงอ่ะ ลิ้นอะไรเหมือนมันจะชาๆไปหมด มันไม่มีรสไม่มีอะไรไม่รู้ ตอนแรกๆใหม่ๆไอ มาก เป็นเหมือนจะเป็นหวัดมากไข้ ตอนนี้ก็ยังชั่วแล้วหลายวันมาละ อีกสัก4 วันน่าจะปกติ แต่ก็ยังอยู่ข้างบนคนเดียวอยู่ไม่ได้ไปกวน หลานๆกลัวหลานๆติด ขอบพระคุณนะคะ ข้างบ้านนี้เขาก็ทำอันนี้ด้วยทำโรงรถหรืออะไรนี่แหละเสียงดังหน่อย มาแอบถ่ายถ้าจะดีเนาะเป็นญาติกันนี่แหละ ไม่ใช่ว่าพอเราแอบถ่ายอันนี้นะ <laughs> มันฟ้องเรา เหมือนยูทูบเบอร์ช่องอะไรนะชื่ออะไรนะ ถูกฟ้องอ่ะ ถ่ายเป็นบ้านบ้านมันไม่มีคนอยู่บ้านมันไม่ใช่บ้านร้างบ้านเขาไปทำงานนั่นแหละ แต่เขาเอามาสร้างคอนเทนต์เป็นบ้านร้างโดนเลย <laughs> บุรีรัมย์คนบุรีรัมย์ชื่อช่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ดูข่าว เนชั่นอะ เขาทำแนวผีเนี่ย เขาเห็นบ้านร้างๆไม่มีคนอยู่ที่ไหนเขาก็ว่าเป็นว่าบ้านร้างหมด คุณตานะ ขอบพระคุณนะคะคุณตา คุณตามันอยู่ตัวที่4ของเนี่ยคุณตาได้ยินหรือยังตัวที่4ของเจ้าเครื่องเจ้าบ้านอะ ที่กลับกล้องแล้วก็ที่วงกลม ที่วงกลมเป็นห่วงนั่นแล้วก็ที่เปิดที่ปิดเปิดเสียงแล้วก็เป็นฟิล์มนั่นแหละ กดตรงนั้นแหละไฮไลท์อะน้องโดมนะคะน้องโดมบอกประแจนะคะเดี๋ยวนะ คุณป้าประแจนะคะ เอาให้แล้วนะคะน้องโดม ไม่รู้ว่าน้องโดมจะเข้ามาได้ไหมนะคะ เพราะว่าเคยเข้าไปช่องเพื่อนนะคะพอเขาให้ไปเจเรา อ๋อเข้าได้แล้วนะคะเข้ายากนะแต่หาที่พิมพ์ยากไหมน้องโดม <laughs> บางทีแม่หาที่พิมพ์ยากเลยพอเขาให้ประแจแม่แล้ว นี่หาที่พิมพ์ยากไหม <laughs> ไอ้วัดนะคะ น้องหยานะคะ ขอบคุณมากนะน้องหยาเป็นกำลังใจให้คุณตาหน่อย คุณตาอ่อนละหวยโรยแรงอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยไลค์ไม่ค่อยทำคลิป เห็นวันนี้มีทำคลิปอยู่ <laughs> เห็นวันนี้มีไลฟ์สดตอนเช้า อยากได้เฟซคุณตาคุณตาบอกเฟซคุณตาเลยเฟซเหมือนกันนั่นแหละ เท่าซิ่งนิวเวอร์ชันนั่นแหละเฟซคุณตาเนาะ ต้องไปให้กำลังใจคุณตาบ่อยๆแล้วคุณตาจะให้ น้องโดม คุณตาขยันคุยนะ ไม่เหมือนแม่แม่ขี้เกียจคุย อ๋อ คุณตา add เลยคุณตาเดี๋ยวแม่มีแล้วของ เดี๋ยวหนูนอนต่อแล้วจ้าน้องหยาจ้าขอบคุณมากจ้าน้องหยา จ้าจ้านอนต่อได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะนอนต่อได้เลยจ้า5 ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ